บทสวดมนต์ชัยยมงคลคาถาพาหุงมหากานณะโมตสสะภคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะณนะโมตสสะภคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคจฉามิธรรมังสารนังคจฉามิสังฆังสารนังคจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสารังคัจฉามิทุติยมปิธรร,รมังสารังคัจฉามิทุติยมปิสังขังสารังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารังคัจฉามิตติยมปิ ธรรมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังขังสารนังคัจฉามิพุทธคุณอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทธโธภควาติธรรมคุณสวาขาโตภควตาธรรมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณิโกปัจจัตังเวทิตปพโพวินยูหิติสังฆคุณสุปฏิปันโนพควะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนพักขวโตสาวกสังโฆนายปฏิปันโนพักขวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพักขวโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะพักขวโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักคิเนยโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญยเขตังโลกัสสาติพุทธชัยยมงคลคาถาคาถาพาหุงถวายพรพรักพาหุงสหัสะ มพินิมิตตสาวุธทันตังครีเมคลังอุทิตโคระสะเสนมารังทานาทิธรรมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานิมาราติเรกมมพิยุตชิตะสัพพรรติงโครัมปนาละวกมะครมทัทยขงัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเดชยะมังคลานิอุคิตะขักขมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะประทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเดชยะมังคลานิ กัตตวานากัตถะมุทรังอีวะกับพินิยาจินจายทุตถวจนังชยกายามัตเชสันเตนโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจกะวาทะเกตุงวาถาพิโรปิตะมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาว,วะตุเดชยะมังคลานินันโทปนันทผูชคังวิภูทางมหิตทิงปุตเตนะเถระผูชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาว,วตุเดชยะมังคลานิ ทุกขาหะทิฐิผุชเคนะสุทัตถะหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิตรทิพคาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายะมังคลานิเอตาปิพุทธชัยยมงคลอัฏฐคาถาโยวาจาโนทินทิเนสารเตมตันที หิตตวานเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยะนโรสปัญโย